สองเลย
ไปได้บ่ซะ
ได้ได้เสือคนซ้ำเนาะอย่ามัน เดี๋ยวเมื่อสักเอา
ติดไปได้ดอก
ออกอยู่เบ่เอ่ย
บ่อยากออกปานใดแล้วติด
อืม บ่
ปักนะ
บ่เสื้อสีดำบ่เป็นหยัง
ถ้าต้องแบกเอาแบบใดอาจจะเฮ็ดกินนี่นะมาจะใส่บ่าให้ข่อยมา
อุ้มเอา
นี่ข่อยเฮ็ดอันนี้
คือบ่แขนแขนบ่ยาวเนาะ
อ้า
ได้บ่
ได้ได้เจ็บป่าอยู่เด้เลย
เจ็บเลย
มันเป็นคมปะเอ้ยปะกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวภามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งบ่าวภามีก็เข้ามาหาน้องเข็มเนาะพี่น้องซึ่งว่ามื้อนี้ก็แก่บานประตูมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยบานน้อยสิบเจ็ดบานเนาะแล้วก็บานคู่สองบานพี่น้องเอ้ยบานน้อยก็บานหนึ่งแสนเจ็ดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือคู่ละเจ็ดแสนพี่น้องเอ้ยอันหนึ่งนี่สามแสนห้าเนาะเพราะว่าสั่งให้เพิ่นเฮ็ดโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนเพิ่นนี่มันอ่าเพิ่นเฮ็ดสิบปีก่อนเนาะสิบปีคืนหลังพี่น้องเอ้ยมันก็หายากแน่เพราะว่าอันเพิ่นจะเฮ็ดขายนะเราก็ต้องสั่งเพิ่นโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แก่มาให้เพิ่นพี่น้องเนาะโดยเงินทั้งหมดทั้งมวลนี้พี่น้องก็เป็นเงินเอื้อยใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นได้ฝากมาช่วยเหลือครอบครัวน้องเข็มพี่น้องเอ้ยทั้งหมดทั้งมวลก็อ่าสามล้านสามล้านห้าแสนเก้าสิบพันพี่น้องเอ้ยโดยเนาะตอนนี้ทางบ่าวพามีก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องเข็มซะก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะอยู่เฮือนหรือบ่เนาะก็เอารถเข้าไปบ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าย่านมันล่มเนาะก็ได้จอดรถไว้ข้างนอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวพามีก็สิเข้าไปหาทางอ่าน้องเข็มซะก่อนพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนซานน้องเข็มเพิ่นป้าได้มุงหลังกะสีใหม่พี่น้องเนาะได้หลังคาใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยแม่นไผน้อนั่งเสื้อนุ่งเสื้อลายนี่พี่น้องเอ้ยสบายดีสาวลำพรบ้ามื้อนี้เจ้าคือหนึ่งสุดงามแท้มื้อนี้
โอ้ยขอบใจเด้อ
<laughs> โดยเข้าไปแล้วบ่
ยังยังเข้าไปพร้อม้กันเลยนะ
โอ โดยโดยเดี๋ยวเข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยป้าหลังคมหลังคาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเรียบเรียบร้อยอันนี้พูหลังคาหลังกะสีเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นมุงใหม่บ่นี่สบายดีน้องละสบายดีอ้ายโดยเฮ็ดหยังนี่ฮะน้องดังไฟต้มกบ
โดย
โอ้กินข้าวเที่ยงบ่
โดย
<laughs> ให้เอื้อยไปใส่แม่เด้ซะ
ในเรือน
อืมสบายดีเอื้อยโดย ต้มกบไปก้านบ่หรือว่าจังใด
โดยพ่อไปก้าน
อืม โดยโดยเอาล่ะขอหนีบไม้นี่ ไม้กันสั่นเบิดไฟ <laughs> โดย แม่บุญบ่ได้มาบ่มื้อนี้น้อง
ยังบ่เห็นเพิ่นมา
อืมปกยังไว้นี่หั่นล่ะ
ปูน
ปูนอืมสิเฮ็ดห้องน้ำบ่
โดย เพิ่นสิเทพื้นว่า
เทพื้นคันห้องโอ้โดยโดยอ่ะนั่งไปโอ้ไปลมกับเพิ่นก่อนเออพรเอ้ย
โดย
<laughs> โดยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะล่ะเนาะมื้อนี้
โดย
โดย
อืม โดยโดยเฮือนซานนี่เพิ่นแล้วแต่มื้อใดหาอ้ายมุงหลังคมหลังคา
หลังคามุงได้
แล้วสองสามมื้อแล้ว
ประมาณสามสี่มื้อ
โอ้โดยโดย นั่นแหละเนาะเฮือนซานคือเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำห้องในบ่บัดนี้ฮะเอ้ย
สิคั่นห้องเทพื้น
โอ้คันห้องให้น้องเข็ม
และ โดย
โดย
แล้วก็เทพื้นเนาะเพิ่นสิเทเบิดเลยบ่
โดย ว่าสิเทเบิดเลยแต่ตัวแล้วตัวนี้แล้วจั่งสิต่อห้องน้ำกับ
อื ม
เรือนไฟนี่แหละ
โดยคือเพิ่นสิทะลุออกแล้วบ่ห้องน้ำ
โดยเพิ่นสิเจาะออกไปทางข้างนั้น
อ๋อ บ่ได้ย่างอ้อมเลยเนาะบัดนี้เนาะ
โดยแบบติดเลย
โดยโดย แล้วเสียหญ้าเสียหยังแล้วเป็นเติดเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
แล้วดนแล้วบ่อ้าย
โดนเติบแล้วแล้ว
แล้วเลยแหละ
โอ้เฮาบ่ได้มาในดนเติบแล้วได้เนาะ
ถ้า ถ้าให้ผลเงื่อนก่อนจังสิ
อื
สิ
ปลูกผัก
ม
ปลูกผัก
โดยโดย
กับอันมันเกะกะกับสร้างเพิ่น
แม่นแม่น
เวลาสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วมันสิปลูกแล้วเพิ่นสิเอาเครื่องของไปเข้ายาก
โดย บัดนี้น่ะยังรอสร้างแก้วบ่
โดย
อืมเพิ่นยังเฮ็ดเฮือนน้องไอเดียยังบ่แล้วบ่หรือว่าจั่งใด
โดยเรือนน้องไอเดีย
โดยโดย
เพิ่นว่าประมาณสามสี่มื้อนี่แหละ แล้ว
โดย
มา
ทางน้องหล้าเด้ซะอาการเป็นแนวใดน้องหล้าช่วงนี้ฮะ
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นกว่าเก่าบ่อื
โดย
ม
ว่าบ่ได้เมื่อยแล้วแต่ค่ากินยาหั้น
โดยยังหลายอยู่บ่ยาหรือว่าจั่งใด
เพิ่นเอามาให้มื้อวานนี้
ไป มาวานนี้
โอ้แม่บุญบ่
โดย
อ๋อคือเบิดแล้วเราต้องต่อบ่น้อง
โดย
เทื่อหนึ่งหะเท่าใดหะ
เทื่อหนึ่งว่า
หกแสนบ่หกแสน
เพิ่นเว้าว่าหกแสนลางเทื่อก็
หกแสนโอ
โดย
้ โดยโดย อะไรเนาะใครกว่าเก่าแล้วบัดนี้ก็มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะอ้ายเนาะ
โดย
เออ ทางอ้ายเพิ่นก็ อ่าเฮ็ดช่วยสร้างบ่หรือว่าจั่งใดอันที่ว่าเฮือนซานบัดนี้
โดย
แนวได้ช่วยก็ช่วยเพิ่นเนาะอ้ายเนาะอ๋อ
จับนั่นช่วยเพิ่นโดยโดยโดยตัวใดเฮ็ดได้เฮ็ดช่วยเพิ่น
โดยโดย นั่นแหละเนาะมามื้อนี้ก็ เอาบ้านมาให้เอ้ย
เลย
โดย
ดนเติบแล้วเนาะ
โดย
โอ้ดน
ก็บ่ว่าแหล้วมันยาก
ก็บ่ติเพื่อ
โดย
อืม
ช่างได้
โดย
เพื่อสิได้บ่ง่าย
เลย
แม่นอันนี้น่ะต้องสั่งเพิ่นเฮ็ดโดยเฉพาะเอ้ย
โดย
โดย
อ่าต้องเพิ่มเงิน
โดย
แล้วก็ค่าเพิ่นมาส่งให้
โดย
โดย
มาส่งฮอดเฮือนเพิ่นอันนี้เพิ่นสั่งมาแต่แต่เหนือพุ่น
โดย
โดยแล้วเราก็ไปแกะเอาอยู่เฮือนมากับสาวลำพรคือเก่าหั้นแหละ
โดย
โดย บัดนี้น่ะคืออันสมมุติว่าเอาบานมาให้แล้วเนาะบานน้อยน่ะสิบเจ็ดบาน
โดย
และบานใหญ่สอง
โดย
บานใหญ่นี่เพิ่นเพิ่นขายคู่ละเจ็ดแสนได้เอื้อยเอ้ย
โดย
แพงเนาะ
อ๋อแพง
แพง
อันบานหนึ่งสามแสนห้า
มันเงินขึ้น
อันนี้เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดให้หั้นนะแต่ก็เทินสั่งเพิ่นแล้วก็เอาเลยหั้นนะ
โดย
โดย แต่ว่าสร้างนี่เราสิหาแบบสร้างแก้วบ่หรือว่าจั่งใด
โดยก็สิ
อ๋อ
สร้างแบบ
สิถามเบิ่ง
สิถามเบิ่ง
อันชาวบุญเบิ่งก่อน
โดย
ถามสาวบุญ
โดย
หั้นแหละเนาะแล้วก็ให้เพิ่นไล่เบิ่งว่าเพิ่นเอาบานเท่าใดนะ
โดย
โดย
แล้วเราก็สิมาจ่ายให้
คันเพิ่นสะดวกแกก็สิหาเพิ่นเฮ็ดให้
โดย เพราะว่าข้าวแต่บ้านก็คือสิบ่แพงเพราะว่าบ่ได้รวมทั้งวงกบหั้นนะอ้ายเ
โดย
โดย
พราะว่าวงกบเรามีแล้วเนาะ
โดย
โดย
อืมโดยโดยหั้นแหละมื้อนี้ก็เอาข้าวมาบ่ได้ซ้ำได้อ้ายเอ้ยย้านมันล่มเนาะ
โดย
ได้คนเอามีล้ออยู่บ่
คนเอา
ได้อยู่คน
แบกเอา
อื
แม่ได้อยู่ดอก
ม
โดย
หาเหมาได้อยู่
โดยโดยไปซะไปเอาน้องล่ะ
โดย
ไปเอานำกัน แบกผู้ละอันเนาะ
หลายคนช่วยกัน
โดยโดย
โดย <laughs> แสดงว่าได้ยู่รถนี่พอแห้งแหละ
โดย
<laughs> อ่าเงินชานนี่ขออนุญาตส่องให้เด้อเอ้ยเด้อ
ซอ
อืมแป้นเออเติดบัดนี้เนาะที่อยู่ที่นอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นสิคั่นห้องให้บัดนี้เอ้ย
โดย
อ๋อ
ใหญ่
โดยโดย <laughs> ไป
น้องข้าวหอมฮ้องเพลงเก่งบ่
<laughs>
มื้อนี้ห้องหายเลยจะหลาย อ้าบ่พามี
อันใดหาเอ้ย
เลขเด็ด
เงินไผ
ศูนย์เก้าศูนย์
นี่แหละเนาะเพิ่นว่าว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อไว้อยู่อ้ายเอ้ย
โดย
ถ้าว่าไปกบออกก็ออกประมาณสองเซนเพิ่นว่า
โดย
โดยเพราะว่าสิเป๊ะๆมันก็บ่นั่นนะ
เออแม่นละ
แม่น
นี่แหละ <laughs> บ่มีล้อบ่นะยู่เอาแนวสบายก่อนเดะ
ล้อบ่มี
อ้าใส่หัวเลยบ่เอื้อย <laughs> น้องเข็มนี่ได้อยู่บ่
อุ้มเอาอุ้มทั้งข้างเอาลูก ได้อยู่บ่
ได้บ่
ฮะลองลองเบิ่งได้อยู่บ่ฮะ
เราต้องเอาอันน้อยก่อนเนาะ
โดย
นี่เฮาพอ
เอื้อพรก็เอาบ่
เอาได้ข่อยกัน
จะสิแบกบ่
เฮ็ดแบบนี้บ่
หลายคนช่วยกัน เบิ่งเราก็สิเอาคือกันจะจับกล้องเบื้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> อึบอุ้ยทับตีนเจ้าของนี่พอแห้งแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้มมาเลยเนาะ อึบ
ไว้นี่
ทางแบบโล่งพี่น้องเลย โอ้ยเพลงลิขสิทธิ์ซ้ำเปิดเปิดเพลงพี่น้องเอ้ยข้างๆเฮือนน้องเข็ม ติดลิขสิทธิ์ยังบ่ได้ลงเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดเพลงน้องหละพาวก่อนหยุดก่อน <laughs> ลิขสิทธิ์นี่พอแห้งแหละ
สวยไหม
โดย เพิ่นเปิดเพลงเนาะข้างเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปเพิ่นเอาไว้ในเลยอันนี้น้องหลาเพิ่น มุงแล้วแต่มื้อใดนี่ฮะ
แล้วมาสองสาม้มื้อนี่แหละ
โอ คือเอาไม้เก่านี่ออกเบิดเลยบ่
ไม้เก่า
ซ้อนใส่กันเนาะ
โอ
โดย
ทั้งตัว้เก่าตัวใหม่
โดยโดย
ก็คือสิแน่นนะเอื้อยย่อให้บ่
ไปพี่น้องเอ้ย
เอาแบบนี้บ่ เอาแบบตั้งๆเนาะ
โดย
ได้บ่ ได้บ่
ได้ไหม
โอ้เก่งแน่นอน เอื้อยเอาแบบใด
แต่ก่อนจะโจงว่าได้แล้ว
เอาแบบใส่หัว
สมมุติ
เอาใส่อันนี้แหละย่อเอาเป็นอะไรเนาะ
มันมันอยากหนักเลย
อืมไปซะ
เนี่ยอาจจะเอาดอกนี้
จะสิเอาบ่
โดยโดย
อยู่หลุมก็ยังอยู่
สองเลย
ยังยังอยู่บ่
<laughs>
อู้บ่ได้เลยเนาะคันว่าอายเพิ่นบ่เอามา
ไปเลย ดึงมา
เอาตัวใหญ่เลยบ่
ไปเอา
เลยค่ะ
ได้บ่
เที่ยวเที่ยว
อึบ <laughs> ไปไปโค้งไปบนบลมนี่
ต้องไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยสิอัน ไปทางนี้ ได้บ่
ได้ได้ รอกันด้วย
อืม มันก็หนักกันแล้ว
<laughs> ถ่ายกันก่อน ไม่กันสั่นกับเบิดไฟไว้ไว้พี่น้องเอ้ย
รถตัวนั้นไปพูดรถ
จับเอามือจับเอาโอ้ยลำบากหลาย อ่าเอามานี่
เอายังเอาแล้วเดี๋ยวกินน้ำไปก่อน
อึบ อ่ะ ไป อ่ะเอ้ยหับน้ำเฮาเนี่ย จับเบิ่งเดียว
ทำน้ำในเด้อเอาบริถอดเกือบครับเอาละได้บ่น้องได้บ่ เอาได้สิครึ่งน้ำอ่ะน้องละ
ได้ปะ <laughs> ไปอ่ะเออพรจับกล้องให้แน่
โอเค
สองเลย
ไปได้บ่ส่ง
ได้ได้เสือคนซ้ำเนาะอย่ามันเดี๋ยวเมื่อสักเอา
อืม ติดไปได้ดอก
ออกอยู่บ่เอ่ย
บ่อยากออกปานใดแล้วติด
อืม บ่
ตักนะ
บ่เสื้อสีดำบ่เป็นหยัง
ถ้าต้องแบกเอาแบบใดอาจจะเฮ็ดกินนี่นะมาจะใส่บ่าให้ข่อยมา
แล้วอุ้มเอาที่
นี่ข่อยเฮ็ดอันนี้
คือบ่แขนแขนบ่ยาวเนาะ
อ้า
ได้บ่
ได้ได้เจ็บป่าอยู่เด้เลย
เจ็บแล้ว
มันเป็นคมปะเอ้ยปะไม่แดงได้อันนี้นะ
โอ้โฮ
ทางเปื้อนพี่น้องเอ้ย
แดงเลย
ทางลมเนาะใช่กะ
หลีกก่อน
<laughs> ข่อยเป็นคนย่างไวเด้ข่อยเป็นข่อยนักเลย
เร็วแน่นะ
<laughs> อ่ะอีหล่ะ
เร็วนะ
อุ้ย
สองเลย
สองยังให้แล้วไวอยากไวให้คานว่าอย่างนั้นให้แล่น <laughs> โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยจังใดเนาะ
นี่
หาเงินซื้อไม้ได้ยังไม่กันสั่นพี่น้องเอ้ยบ่ใช้เพิ่นบ่คักเฮ็ดจังใดสั่น <laughs> ป้าทางอ้ายเพิ่นซ้ำเลยบ่นี่หับซอยพ่อนี่ล่ะคักซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไม้แดงหมดเลยแม่นบ่
โดย
บ่ปะปะปะเอาทีละอันลูก
ไม้แดงได้เฉพาะว่าแพงแน่
อืมเบิด
แต่ก็มันอัดไว้หั้นแหละเพราะว่าถ้าว่าเราเปิดไว้มันก็เพราะว่าไม้เรายังบ่นั่นเด้
โดย
แม่นอันนี้คือเขาเจ้าหากะเฮ็ดเนี่ยนะ
โดย
โดย
ยังเป็นไม้อินอยู่
สิบเจ็ดบานสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าทางอันไหนใหญ่ประตูใหญ่
โดย
เพิ่นก็นั่นเรืออยู่ดอกอ้ายเอ้ยเรือสองเส้น
โดย
เพื่อกบเพื่อหยังหั้นนะ
พอดีเพื่อแขกเข้า
โดย พอดีไปนี่ก็สิไปลมสร้างแก้วเพิ่น
โดย
ว่าเพิ่นสิเอาเพิ่นสิเข้าบ้านนี่เท่าใดหั้นนะอ่ะอึบเอ้ยโดยเนาะเป็นยังไงความรู้สึกน้องล่ะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
เออ
บ่คิดบ่ฝันว่าเพิ่นสิยื่นมือเข้ามาช่วย
โดยนั่นแหละเนาะน้องล่ะเอ้ยทั้งเอื้อยนี่จะดีใจอยู่บ่
โดยดีใจ
<laughs> สิได้บาน
โดย
หน้าต่างแล้วบัดนี้
โดย
สิได้อยู่แบบสมบูรณ์แล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
บัดนี้ก็ไปหันไปนี่ก็สมมุติว่าแม่อันไปเวียกไปงานกับพ่อน้องก็กล้านอนแล้วบัดนี้
โดย
มีหน้าตอกหน้าต่างคักแน่หั้นนะ
โดย
โดย
มีแต่อันบ้านพับนี่หันยังบ่ได้ให้สร้างเพิ่นไล่เบิ่งเอื้อยเอ้ย
โดย
มีแต่ว่าให้สร้างสมมุติว่าสร้างแก้วเพิ่นมาเฮ็ดเนาะ
โดย
ประเภทอ่าบ้านพับไล่ก้อนนี่ก็จังให้เพิ่นโทรหาเฮา
โดย
แล้วเฮาสิเอามาให้หรือว่าถ้าว่าเฮาบ่ได้มาก็ฝากแม่บุญมาก็ได้
โดย
โดยมีแต่ เฮาเดี๋ยวเฮาออกไปนี่แล้วเฮาสิถามเพิ่นว่าราคาเพิ่นสิเอาเท่าใด
โดย
หากคือสิแม่นช่างแก้วเนาะเป็นคนใส่เนาะเพราะว่าเพิ่นยังสิมาเฮ็ดห้องน้ำ
โดย เพราะเพิ่นยังประมูลอยู่ในหลายอย่างอยู่เด้
โอ้โดยโดยก็ดีแล้วน้องหล่ะเอ้ยให้จำคำที่อ้ายบอกเด้อ
โดย โดย
อ่าเฮานอบน้อมถ่อมตนผู้ใหญ่เพิ่นก็ฮักแพงน้องหล่ะเอ้ย
โดย
ให้พยายามดุหมั่นขยันนั่นแหละ
โดย
โดย
มันปากมันเว้า
โดย
อ้ายเอื้อยเอ้ยโดยผู้ใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นช่วยเฮาเนาะ
โดย โดย
ถ้าว่าเพิ่นเพิ่นช่วยเฮามาแล้วเฮาขยันดุหมั่นเพิ่นก็
โดย
อ่าอยากช่วยเฮาเข้ามาอีกหั้นนะอ้ายแต่ว่าครอบครัวซุมเจ้าเฮาก็
โดย
โดย
ยอมรับว่าเป็นครอบครัวที่ขยัน
โดย
และก็ดุหมั่นเอื้อยเอ้ยก็ขอให้รักษาอันแบบนี้ไว้ตลอดไปโดยเฮาก็ชื่นชมที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเมตตาสงสารเนาะอ้ายเนาะ
โดย โดย
จากที่ว่าเฮ็ดเรือนมาสิบปีพี่น้องเอ้ยบานประตงประตูก็ยังบ่มีหั้นนะ
โดย
โดยหั้นแหละทางเอื้อยเพิ่นผู้เพิ่นเคยช่วยเจ้าหั้นแหละอันเอื้อยเอ้ยแล้วเพิ่นก็ให้เฮามาเป็นสะพานบุญให้ซื้อหน้าต่างมาให้ก็โดนแน่
โดย
<laughs> เพราะว่าสั่งเพิ่นเนาะ
บ่
โดยโดย
มันเกิดมันตกรอบเด้
หั้นแหละ มีแต่ว่าอันเฮือนซานเนาะผู้ใหญ่ทางแม่บุญเพิ่นรับเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ว่า
โดย
อันใดว่าเพิ่นยังบ่พอหั้นนะหรือว่าขาดเหลือเฮาก็
โดย
เอาเงินนำเฮานี่แหละเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็ให้จำนวนหนึ่งให้มาช่วยเหลือน้องเข็มเพิ่นหั้นนะโดยอะไรเฮาก็สิถามเพิ่นอีกหั้นนะเอื้อยโดยก็ช่วยๆกันเนาะเอื้อยเนาะ
โดย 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 โดย
โดยโดย
ก็สาธุ
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นยื่นมือมาช่วยในครอบครัวของพวกเอื้อยนี่ก็ได้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้เพิ่นได้ความไข้บ่ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อบ่จักว่าสิบ่ฮู้ว่าสิได้แบบนี้
โดย โดย
โดยดีใจหลาย
โดย
ว่าสิทรมานต่อไป
โดย
เลยสาธุ
อ่ะ อ่ะฝากให้อีหล่าขอบบุญขอบคุณเนาะ
ขอบบุญขอบ
ทั้งเอื้อยเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวฟังอ้ายก่อนทั้งเอื้อยใจดีอยู่ต่างประเทศเด้อเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามน้องหล่าเอ้ยอ่ะฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่
โดย ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเอื้อยใจดีก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป เพิ่นส่งมาให้เท่าใดขอให้กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สา
สา
ธุ
ธุอ่ะทางอ้ายอ่ะขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อ
เออขอขอบคุญขอบคุณเอื้อยผู้ใจดีเนาะที่อยู่ประเทศนอกเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้สุขภาพแข็งแรงเด้อให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปเด้อเพิ่นช่วยพวกน้องพวกนุ่งมากับพวกลูกพวกหลานก็ให้กลับคืนมาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
สา
ธุ
ธุขอให้สมพรเด้อเนาะขอให้
โดย
ทางน้องเข็มก็อยู่ดีมีแฮงอีหล่าเอ้ย
โดย
โดยโดย เฮาก็อันโดย <laughs> โดยเงินแสนหนึ่งเด้ออีหล่าเด้อเป็นเงินเอื้อยเพิ่นหั้นแหละเนาะเฮาก็สิมอบให้ทางอีหล่าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินน้องหล่าเอ้ย
โดย
คือตอนนี้นี่กินหยังแหน่ได้หั้นตอนนี้หั้นน้องหล่า
ทอแต่คะลำแนวเพิ่นเว้าน่ะ
กินแต่
อื
เป็นอาหารทะเล
อาหารทะเล
ม
แล้วก็เป็น
แล้วก็
โดย
ถั่วงอก ผักกะเลาะกะหล่ำพวก
ถั่วงอก
คลำเอาหั้นแหละล่ะเอ้ยจั่งใด
ผักบ๊ง โดย
โดย
พอว่าไข้แน่แล้วเนาะ
โดย
โดย
จักหน่อยก็เซาแหละน้องหล่าเอ้ย
โดย
ทางอ้ายก็เอาสิเอาเงินให้แสนหนึ่งน้องหล่าเอาไว้ซื้อไข่ซื้อหยังเด้ออะ
โดย โดย ก็จะ
โดย
ขอขอบคุญขอบคุณบ่าวภามีนำเด้อ
<laughs>
ให้บ่าวภามีก็ให้อยู่ดีมีแรง แล้วก็สาวลำพรไปทางใดก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อสาธุ
สาธุอะน้องหล่าเอ้ยโดย
ขอขอบคุณขอบคุณบ่าวทั้งสองเด้อให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพเข้มแข็งขอให้ร่ำให้รวยต่อไปเด้
สาธุขอให้สมพรเด้อเนาะบ่ได้ซื้อขนมมาฝากอีหล่าซ้ำน้องเอ้ย
อสา <laughs> อย่าแน่
โดยเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อขนมก่อนพี่น้องเอ้ย
อวยพรเบิ่งดู
<laughs> เป็นอยู่บ่อวยพรนี่เนาะน้องข้าวหอมนี่
ขอบคุณขอบคุณเด้อที่
<laughs> อวยพรให้บ่าวให้สาวเด้อเด้อ
เอาเว้าใหม่อะ
ขอบคุณเด้อที่ฝากเงินเดือนมาให้โอ้ย
อ่าเว้าจับเจื้อติ
ขอบคุณขอบคุณเด้อที่เอื้อยก็ได้ที่ฝากเงินเดือนมาให้เอื้อยเด็กน้อยก็ได้ให้สุขภาพแข็งแรง
ได้ ที่ลูกได้บานพักตู
ไปทางใด จะให้ดูได้บานประตูก็ได้ชาวลำพองก็ได้มีแต่ให้ผู้ฮักผู้แพงไปทางใดมีแต่ให้ผู้ร่ำผู้รวยเด้อสาธุ
โอ้สาธุ คือเว้าม่วนได้อีหล่าแม่สอนบ่เว้าเองบ่อ๋อจักปีก่อนอันนี้น่ะ
ห้าปี
ห้า
ห้าปีเก่งแท้อันนี้เนาะอ้าวพ่ออยู่บ่ขนมนี่น้องล่ะ
ขอบใจเพิ่น
ขอบใจเด้อ
โดยพ่ออยู่บ่ได้อยู่ดอกเนาะ
ได้อยู่
อ้าวบ่ได้ซื้อมาให้ไปซื้อเองเด้อ
เลยให้ลูก
<laughs> โดย <laughs> อ่าจั่งใดก็มีแต่ว่าแนวนั้นเด้ออ้ายเด้อโดย
โดย
เลย
มีแต่ว่าให้ช่างแก้วเพิ่นมาไล่เบิ่งว่าบานพับเบิดจักอันนั่นน่ะ
โดย
แล้วโทรหาเรา
โดย
แล้วเราสิฝากนำแม่บุญมาให้
โดย
โดยโดยอาจั่งใดคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะสบายดีเด้
สบายดี
อโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีมามื้อนี้เนาะก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวพามีซื้ออ่าบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่โดนเติบเลยแหละเนาะเพราะว่าสร้างให้เพิ่นเฮ็ดโดยเฉพาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านทางเอื้อยเพิ่นนี่มันเป็นบ้านรุ่นน้อยรุ่นตะกี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดใส่เรือนเพิ่นโดยเฉพาะเนาะแล้วเฮาก็สั่งแทกแล้วก็ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็รวมทั้งหมดทั้งมวลก็สามล้านห้าแสนเก้าสิบพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเงินของเอื้อยใจดีอยู่ทางต่างประเทศเด้อเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเอื้อยเด้อเนาะเอื้อยให้มามื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา ธุ อาจึงได้คลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวพามีก็ขอฝากให้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์พ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าฮักแพงบ่าวพามีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเบิ่งโฆษณาให้จบนี่เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี